สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะสวัสดีทุกคนนะคะ ครูมิ้นมาแล้วนะจ๊ะทุกคน เบิ้งท่าลิฟกับลน สดๆเรียวๆเลยเนาะ มีเครื่องเดียวไม่สามารถจะแชร์ได้ใช่ไหม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ ขอแชร์ให้ เพื่อนๆแป๊บนึง ใครว่างก็มาให้กำลังใจกันได้นะ ผู้ใดว่างก็เข้ามาเล่นเด้อจ้าเด้อ ใครว่างก็เข้ามาคุยมาทักทายกันได้นะคะ วันนี้นะคะทำไมเนาะทำไมทุกคนถึงอยากมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เพราะอะไรคะ อาชีพค้าขายรวยสุด มันได้เห็นเงินในทุกๆวัน เราขยัน เราขายดี เราก็ได้เงิน จับต้องเงินทุกวัน มันมีความสุข ยิ่งมีความสุข ยิ่งดึงดูด ยิ่งอยากทำจริงไหมคะ แต่หลายๆคนนะคะ ก็ยังกลัว กลัวที่จะขายออนไลน์ ถ้าคุณไม่กล้าขายออนไลน์ คุณขายออฟไลน์ไปก่อน ขายอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่ใจรัก เพราะทุกวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรคุณก็ขายอยู่แล้ว ก็คือเวลาคุณไปทำงานประจำคุณขายแรง ขายแรงงานของคุณแลกกับเงินเดือน จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนมีความขายในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เลือกที่เราชอบหลายๆคนนะคะ ตอบโจทย์ตัวเองไม่ได้ว่าชอบอะไร บางทีเฮ้ยทำงานกลางคืนหรือเปล่าเข้ากะ แต่เข้าไม่ได้ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายด้วยนะคะ คือพออายุเยอะปุ๊บทำงานอะไรที่มันเข้ากะดึกกะกลางคืน ไม่อยากจะเข้าแล้วอ่ะเหนื่อย ลองมาทำกลางวันบ้างสิ รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่อิสระ พออยู่ไปอยู่มารู้สึก มันจะบอกตัวเองค่ะว่าคุณชอบเป็นเจ้านายคน ลูกน้องคน หรือชอบทำอะไรที่มันอิสระ มีเวลานะคะ ให้กับชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะไปที่ไหนอยู่ที่ไหนนะคะ ออนไลน์มันสามารถทำงานได้ตลอดเวลาจริงไหม สวัสดีคุณยูริ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็มาทักทายกันได้ค่ะ มาทักทายนะคะ มาให้กำลังใจลองมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ระหว่างที่ทำออฟไลน์กับออนไลน์ หรือว่าทำงานประจำ แบบไหนที่คุณชอบนะคะ หรือไม่นะคะทำควบคู่สามารถทำควบคู่กันได้นะคะ บางคนนะคะหันมาทำออนไลน์แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยออนไลน์มันได้เงินเยอะใช่ไหมคะ สวัสดีจ้า morning สวัสดีจ้า ทำไมเปลี่ยนโปรไฟล์จังสีลาบัดที่นี่ ขายอะไรเอ่ยขายอะไรคะ เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่พี่จำไม่ได้เลยน้องบุญเหินว่าซ่านเนาะอันกลุ่มหนูน่ะขายของอย่างอื่นได้ไหมหรือว่าขายได้แต่พวกเฮเดพี่ไม่เล่นแล้วอ่ะ พี่เข้าไปดูแล้วมันรู้สึกว่าโหอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่ได้เล่นนานเลย3 ปีไม่ได้เล่นเลยเข้าไปปุ๊บโหอะไรก็ทำไม่เป็นและลืมเห็นไหมทุกอย่างมันจะเป็นแบบนี้เวลาที่เราทำอะไรแล้วเราเลิกทำมันจะลืมเหมือนพี่ไม่ได้ไลฟ์มา3 เดือนใช่ไหม พูดติดติดขัดขัดนะพี่น้องพูดติดติดขัดขัดเป็นยังคือว่าบ่ได้มันรู้สึกว่า อะไรที่เราเลิกทำไปแล้วแล้วเรามาทำใหม่มันเริ่มต้นใหม่หมดเลย เปลี่ยนโปรไฟล์แต่ใจดวงเดิม love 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 ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะขอให้รวยๆเฮงๆนะจ๊ะเป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะคะน้องคนนี้ น้องบุญเฮือนของเฮานะคะเป็นคนจริงใจนะคะเป็นคนพูดตรงเนาะขายทุกจริงทุกสิ่งจริงกับเบลน้องก็เลิกขายเกมเหมือนกันครับใช่ไหม เพราะว่าในเกมเราไม่ค่อยได้เล่นใช่ไหม พอเราเบื่อเฮาเบื่อแล้วขี้คร้านเล่น มันเสียเวลาไหมเพราะว่าแรกๆที่เราเล่นน่ะคนเขาเล่นเยอะแล้วเราสามารถขายเราก็ได้เงินอยู่นะแต่เราทำงานประจำได้วันละ100 200โอ้โหดีใจดีใจใช่ไหม และทีเนี้ยพอเรามาเริ่มมาขายอย่างอื่นกำไรนะอย่าดูถูกเงินหลายๆคนจะบอกว่าค้าขายมันจะรวยได้ยังไง มันจะรวยได้จังใดบางทีกำไร5 บาท10 บาทคนดูถูกยอดเล็กยอดน้อยนะคะเราเริ่มต้นมาเราค่อยๆเก็บไปบางคน มองอะไปมองคนที่เขาได้เยอะกว่าแล้วรู้สึกท้อใจอะไปเห็นเขาได้เยอะกว่าแล้วอิจฉาตาร้อนเฮ้ยทำไมมันทำได้เยอะกูทำไม่ได้ไม่ทำและส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้เนาะส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ แต่พี่ไม่เคยเป็นนะไม่เคยที่จะแบบอิจฉาใครแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำยังไงวะ เขาทำยังไงต่างกันกับว่าทำไมกูขายไม่ได้นะคะทำยังไงเราก็ไปดูเขาอ๋อบางคนนะคะต้นทุนชีวิตเรามันต่างกันบางคนเขามีทุนเยอะบางคนเขาใจใหญ่นะคะบางคนไม่ได้มีทุนนะเขาไปกล้าที่จะกู้เงินใหญ่ๆแล้วเขาทำให้มันสุดติ่งอ่ะคือทำถ้าคนที่ไม่เป็นหนี้อ่ะหรือว่าไม่มีอะไรกระตุ้นอ่ะมันก็ทำเล่นๆมันจะขายได้น้อยแต่คนที่ใจใหญ่อ่ะเหมือนใครที่ทำแบบพวกโรงแรมพวกตึกพวกหอเขากู้ธนาคารแล้วเขามาทำแล้วเขาจะขยันเขาจะทำตรงนั้นอ่ะเพื่อให้ได้เงินขึ้นมาพี่เคยเป็นบางอย่างนะลงทุนนิดนึงช่างมันขายไม่ได้กำไรกูใช้เองจะรู้สึกแบบนี้แต่อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราลงทุนเยอะๆแล้วกูต้องได้เงินคืน5 บาท10 บาทก็คือกำไรค่ะไม่ต้องไปดูถูกบางคนโห5 บาท10 บาทเมื่อไหร่จะรวยถ้าคิดแบบนั้นคุณจะท้อคุณจะท้อคุณจะเหนื่อยคุณอย่าไปเปรียบเทียบกับใครบางคนเขาจับมาได้สินค้าใหญ่บางคนขายบ้านหลังนึงได้เป็นแสนแบบเนี้ยแล้วเราขายของโอ้โหกำไร50 บาท เมื่อไหร่กูจะรวยเนี่ยเมื่อไหร่กูจะได้เท่าเขาแล้วคุณจะไม่มีพลังใจหมดพลังชีวิตขี้เกียจแล้วก็หยุดแล้วก็ไปเลิกแล้วก็ทำอย่างอื่น จริงไหม ผู้ใดเข้ามากะอย่าลืมทักทายได้ทักทายได้นะคะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมมาคุยกันได้นะมาแชร์ประสบการณ์เนาะประสบการณ์ว่าฉันย่านพยานเว้า <laughs> ไม่เหนื่อยไม่ท้อ <laughs> กับการขายเลยค่ะแต่เรื่องเปลี่ยนชื่อกลุ่มและเปิดรับแม่ค้าทุกอาชีพโดนกระแสหน่อย หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วว่าสันวยันใช่มันเจอเยอะนะเวลาที่เราเจออะไรหนักๆเยอะๆบางคนจะท้อบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูจะไปต่อยังไงเหมือนที่พี่เจอใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่าเจอยังไงแล้วพี่ก็ไม่ได้เลิกพี่ก็ทำต่อสร้างเพจใหม่เราก็ปังนะแต่ทีนี้ก็พี่ไปรู้พี่ก็ไม่ได้เข้าเลยนะกลุ่มเพราะว่าพอเราหันมาทำอย่างอื่นแล้วอ่ะเราไม่มีเวลาไปดูแลตรงนั้นหน้าที่การงานเราเยอะเนาะแต่ไอ้นั่นมันเป็นเกมเราก็เป็นห่วงนะทุกคนเขาก็โตแล้วเขาสามารถที่จะเติบโตออกไปได้เล่นเกมมันมีกลุ่มมันสนุกใช่ไหมเรามีแนวทางเราอะไรแบ่งปันสำหรับคนที่เขาใส่ใจจริงๆอ่ะเขาก็ยังอยู่ในตรงนั้นอยู่แต่เราเบื่อแล้วอ่ะ กว่าจะมันอัปเดตเยอะไป <laughs> คันว่าถึงเรื่องเกมนะคะมันอัปเดตเยอะไปขี้เกียจและแรกๆอัปเดตนิดๆหน่อยๆกูพอไปได้แล้วพออัปเดตมากกูไม่ทำแล้วปวดหัว เราล้มเพื่อเป็นการเรียนรู้ที่จะลุกคนไม่ล้มคือคนไม่เคยลุกใช่เนาะตอนเราเป็นเด็กอะเราล้มเรายังลุกเองเลยพ่อแม่ยังตบมือให้เลยแล้วถ้าเราโตขึ้นเราล้มไม่มีใครตบมือให้เราเราก็ตบมือให้กับตัวเองให้กำลังใจกับตัวเองก่อนไม่มีใครที่แบบว่าโอ้โห ชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบอะมันไม่มีใครที่แบบสบายไปทุกอย่างเราเจออุปสรรคเหมือนกันแต่แบบคนละอย่างคนละแนวเราก็สามารถแบ่งปันคุยกับใครได้นะคะคุยกับเพื่อนคนไหนแล้วรู้สึกว่ามันมีพลังใจคุยกับคนนั้นแต่ถ้าเราไปคุยกับอีกคนสวัสดีจ้าน้องกุ๊กไก่สวัสดีทุกคนนะคะ เวลาเราไปคุยกับใครแล้วบอกมึงฝันหรือเปล่ามึงทำไม่ได้มึงอย่าทำเลยมึงอย่าลงทุนอะไรเงี้ยเสียดายเงินไม่ต้องทำหรอกอะไรเงี้ยเลิกคุยค่ะ พูดแล้วขนลุกเด้อขนลุกอีหลีพี่น้องสวัสดีจ้าน้องสาวคนงามสวัสดีจ้า love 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 น้องกุ๊กไก่นี่ก็สำเร็จในโลกออนไลน์เก่งมากมีทั้งออนไลน์ออฟไลน์เพราะน้องเขาใจใหญ่ก็ทำมานานเนาะใจใหญ่ทำมานานนะคะขายของทั้งตลาดนัดทั้งออนไลน์ออฟไลน์ปังมากรู้ไหมว่าทำไมคนถึงอยากทำค้าขายเพราะว่ามันรวยแต่หลายๆคนน่ะจะอิจฉา โอ้ย มันได้เยอะกว่าจะหาเรื่องหรือหาทางวิธีไหนก็ได้ให้มันขายไม่ได้ ตัดกำลังมันไม่ซื้อดีกว่าไม่ไปอุดหนุนดีกว่าเป็นแบบนี้ไหม ถ้าคนที่อิจฉาคนอื่นบ่ซื้อร้านนี้ดีกว่ากูไปซื้ออีกร้านหนึ่งหรือไม่ก็ คือไม่ซื้ออะไม่อุดหนุนอะไปซื้อคนอื่นที่ไม่ใช่คนที่รู้จักจริงไหม คนเราดูหน้านะไม่รู้ใจ ดูหน้าอย่างเดียวไม่รู้ใจแต่เรานะให้ใจใครนะถ้าเราไม่ได้ใจกลับก็เอาใจเรากลับคืนมาเราจะมีเซนส์ทุกคนค่ะคนเหมือนกันอยู่ด้วยกันคุยกันโหมีพลังงานดีๆเฮ้ยขายดีวันนี้โอ้ยได้1ชิ้นพี่ เฮาก็ต้องให้กำลังใจเจ้าของให้กำลังใจตัวเองและให้กำลังใจเพื่อนเก่งมากเธอ1ชิ้นก็ถือว่าดีสมมติว่าบางคนโพสต์ขายไปโอ้ยอาทิตย์นึงยังไม่ได้เลยพี่ 2 อาทิตย์แล้วพี่ยังไม่ได้เลยอะ3แล้วพี่เดือนนึงแล้วหนูยังขายไม่ออกเราก็ต้องให้กำลังใจเขานะคะในเมื่อเราเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอ่ะหรือไม่บางคนทำไปเยอะแล้วทำไปนานแล้วลงทุนไปหลายๆอย่างแล้วแต่ยัง ตกหลุมพรางเพราะอิจฉาไม่อยากให้ใครได้ดีนะ ส่วนหืน <laughs> สอนหืนด้วยค่ะคุณกุ๊กไก่หืนเป็นเด็กหน่อยมือใหม่ครับสวัสดีเพื่อนยิ้มหวานคนสวยสวัสดีค่ะ ใช่เราเปิดรับพลังงานบวกนะถ้าเราไปคุยกับใครแล้วเขาตัดพลังเราสมมุตินั่งอยู่ใกล้กับคนนี้เหมือนแฟนหรือใครก็แล้วแต่ถ้าเราอยู่ด้วยขัดทุกเรื่องอ่ะ ว่าถึงเรื่องใดก็คือแบบว่ามันเป็นงานเป็นการไปเบิดคันมีแฟนเนาะถ้าแฟนอยู่ข้างๆเราแล้วเฮ้ยไม่ทำหรอกมึงอย่าไลนะกูอายเขาไม่ต้องทำกูอายอะไรเงี้ย มึงไปหาทำงานโรงงานเถอะอะไรเงี้ยกูก็แก่แล้วประมาณเนี้ยเราแก่แล้วบางทีเราอายุเยอะเนาะ30กว่า40ใครจะอยากไปเป็นลูกจ้างเขางงงมึงทำตรงนั้นเข้า8 โมงเลิกอะไรเงี้ยไม่ชอบอะหมดแล้วกฎระเบียบอะไรเงี้ยอยากเป็นนายตัวเองนะคะ หนูอยู่ตลาดนัดเน็ตไม่ดีจ้าน้องกุ๊กไก่ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะน้องกุ๊กไก่ใจใหญ่เนาะแรกๆเราก็ลงทุนน้อยๆถ้าใครที่ไม่กล้าลงทุนเยอะเราก็ลงทุนน้อยๆสะสมเล็กผสมน้อยกุ๊กไก่นะเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเอากำไรทุกอย่างอะมารวมๆกันก่อน กำไรที่ขายของแล้วเขาก็ลงทุนเยอะๆๆขึ้นไป มันหลายวิธีมันหลายเทคนิคคนเรามีปัญหาชีวิตไม่เหมือนกันบางคนนะมีเงินเยอะแต่ว่าไม่อยากทำอะไรเลยแต่บางคนไม่มีเงินเลยแต่คุณมีใจอ่ะเฮ้ยอยากเฮ็ดว่ะอยากขายจังเลยเห็นเขาขายอันโน้นอันนี้นั้นไปถามก่อนค่ะไปถามพี่พอดีหนูไม่มีทุน หนูโพสต์สินค้าของพี่ได้ไหมถ้าหนูขายพี่ส่งให้แล้วพี่ให้กำไรหนู50 บาท20 บาทก็แล้วแต่พี่จะให้ คนแบบนี้เราต้องให้โอกาส นะคนแบบนี้เราต้องให้โอกาสงั้นเอาสินค้าพี่ไปโพสต์นะกำไรเท่าไหร่เดี๋ยวหนูเอาไปประมาณเนี้ย คือการช่วยกันนี่คือการช่วยการแบ่งปันที่ไม่อิจฉากันอย่าไปอิจฉาเขาพี่น้องบางทีนะพอเราช่วยปุ๊บและเห็นเขาได้เยอะกว่าอิจฉาและไม่ให้เขาจะยึดของคืนนะแบบว่า ไม่สนับสนุนอ่ะอุ้ยมันขายได้เยอะกว่ากู อย่างเงี้ย หลายๆคนนะคะจะเป็นนะคะจะไม่รู้ตัวตนว่าตัวเองเป็นคนขี้อิจฉา แล้วสังเกตได้ง่ายๆคุณจะไม่มีความสุขเวลาที่คุณเห็นเขาได้ดีเวลาที่เห็นเขาขายดีคุณจะแบบว่า เฮ้ยทำไมกูขายไม่ได้วะ ทำไมกูขายไม่ได้วะอะไรเงี้ย <laughs> แมนบอ อย่านะจ๊ะทุกคนถ้าใครเกิดอารมณ์แบบนี้ปุ๊บให้มาเคลียร์จิตเคลียร์ใจกับตัวเองก่อนว่าเราต้องยินดี ถ้าในทุกๆวันเราเห็นใครขายดีนะเรายินดีโอ้โหเก่งจังเลย เก่งจังเลยขอบคุณนะที่ฉันได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เดี๋ยวฉันต้องได้แบบนี้แบบเขาเหมือนกัน เรายินดีเรามีความสุขที่เราเห็นแบบนั้นน่ะ สักวันหนึ่งมันจะเป็นยอดของเราเช่นกันเคยทำมาแล้วหลายๆเรื่องส่วนมากเราจะดึงดูดเรื่องราวไม่ดีใช่ไหมเวลาที่เราไปเจอคนนินทาเจอคนด่ากันมันคันแข้วอ่ะมันคันแขวอ่ะมันคันปากอ่ะกูก็อยากจะเข้าไปเสือกไปเผือกอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปแล้วเรื่องราวเหล่านั้นมันก็เข้ามาหาเราเหมือนกันใครที่ไปด่าคนอื่นให้เราฟัง สุดท้ายตัวเราไม่รอดค่ะสมมติว่าเฮ้ยมึงกูมีอะไรจะเล่าให้มึงฟังอย่างงี้อีนั่นเป็นอย่างนั้นอย่างงี้เพื่อนสนิทนะมี3คนขึ้นไปคือทะเลาะอยู่กัน2คนไม่มีปัญหาพอมี3คนปุ๊บ นินทาและความนินทาเกิดขึ้น เพื่อนที่จริงใจหายากตัวเราคือเพื่อนที่ดีและคู่ชีวิตของเราแฟนของเราคือเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดนะคะ แต่ละคนมีชุดความสำเร็จต่างกันเนาะลองหาแบบที่เข้ากับคุณที่สุดทำด้วยใจรักรอดแน่จริงจริงจริงน้อง บางคนน่ะ ไม่ชอบแต่ฝืนแต่พอเห็นเงินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นกูทำได้นะค่อยๆค่อยๆทำให้ตัวเองแบบชินไปก่อนเรียนรู้ไปก่อนหลายๆคนไม่ชอบนะค้าขายอยากอายเด้อายจังเลยไม่กล้าขายพี่เป็นคนหนึ่งที่อายมากแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้เงินเยอะ เมื่อก่อนเป็นพนักงานขายเนาะในสยามสแควร์ไม่พูดอะยิ้มอย่างเดียวสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะแล้วเราก็แบบลูกค้าจะถามอะไรแล้วคือเขินอะ แล้วเจ้าของร้านอะต้องขอบคุณเจ้าของร้านนะที่ทำให้เราแบบกล้าพูดเมื่อก่อนพี่พูดไม่เป็นจริงๆเมื่อก่อนพี่พูดไม่กี่คำถามคำตอบคำถามคำตอบคำอย่างเงี้ยตอนเนี้ยน่ะว่าวเป็นตอยหอยเลยพี่น้อง จนแฟนพี่บอกว่าพี่เจาะปากมาว่าวติ <laughs> พี่เจาะปากมาพูดเหรออะไรเงี้ยมันคือประสบการณ์ของชีวิตมันทำให้เราเรียนรู้อะไรที่เราไม่เป็นเราก็หัดเราก็ฝึกไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้เรายังไม่ได้เรายังไม่ดีเรายังไม่รวยเราจะท้อได้นิดหน่อยแต่เราต้องไปต่อถ้าเรารู้ว่าคนที่รอคอยเราอยู่ข้างหลังลูกเต้าอ่ะต้องการเงินต้องการเรียนนะคะพ่อแม่เราก็ยังไม่สบายเราก็อย่าไปท้ออย่าไปแคร์อย่าไปแคร์สื่ออย่าไปสังคมเยอะๆแบบว่า เวลาเราได้ยินอะไรขึ้นมาเราจะปี๊ดมากเลยเมื่อก่อนพี่จะเป็นคนที่ปี๊ดแรงมากไปกระชากหัวเลยมึงว่าอะไรกูประมาณเนี้ยเมื่อก่อนจะเป็นคนที่รุนแรงเพราะราศีเมษจะแรงมากๆราศีเมษสิโมโหร้ายนะคะ เสียงนี่18หลอดเลยคือไม่มีใครเข้าใกล้ ตีกับผู้ชายก็ตี <laughs> ตีกับผู้ชายก็เคยตีมาแล้วโมโหร้ายแต่ทีนี้พอเราโตขึ้นเราก็รู้ถ้าเราโมโหคนที่เหนื่อยคือใครคนที่เหนื่อยคือเราสมมติว่ามีคนมาด่าเราใช่ไหมเราไปด่ากลับเราเหนื่อยนะเราเหนื่อยใจสวัสดีจ้าพี่แพรคนงามสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับค่ะสวัสดีนะคะคิดถึงคิดถึงไม่ได้ไป ไม่ได้เจอกันเลยนะคะพี่แพรเป็นสายบุญนะคะเป็นพี่สาวที่น่ารักมากเชื่อจ้ะเคยเห็นมุมนั้นอยู่แมนบอใช่ใช่เนาะเป็นอะไรที่เราเคยเจอเคยเห็นน่ะ แล้วเราเก็บมาเปลี่ยนแปลงบางคนนะเรียนรู้ ยอมรับความจริงคือคนที่ชนะนะคนที่กล้ายอมรับความจริงกูผิดอีหลีได้นี่กูผิดกูยอมรับงั้นกูไม่ทำแบบนี้อีกเนี่ยคือคนที่เก่ง ไม่ต้องไปชนะใครต้องชนะใจตัวเราเนี่ย มันด่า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 ไปที่ล่ะมันบ่เมื่อยมันอยากด่าด่าไปมันไม่เหนื่อยมันอิจฉามันพูดไปมันไม่เหนื่อยเรานะไม่มีเวลาไปนั่งอธิบายให้คนทั้งโลกฟังเฮ้ยฉันไม่ได้ทำนะฉันไม่ได้ทำเราบอกแค่เพื่อนสนิทหรือให้คนที่เขารู้จักเราอะเข้าใจในตัวเราก็พออธิบายแค่คนที่เขาเข้าใจเราฟังเราไม่ใช่ไปบอกคนอื่นคนที่เกลียดอะไปอธิบายให้คนเกลียดเราอะฟังมันก็ยังเกลียดเหมือนเดิมเพราะมันตัดสินใจแล้วว่ามันเกลียดคุณเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องเหนื่อยทำดีของเราทำในลูกของเรามีความสุขในแบบของเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครไม่ไปยุ่งกับเขา เราทำของเรานะคะ บ่แม่นว่าต้องไปตามแก้ข่าวตามแก้ตามข่าวตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าลืมเนาะ เอาใจของเราน่ะเป็นที่ตั้งมีความสุขนำมีความสุขนำในระหว่างทางนะระหว่างทางที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะมองเห็นสิ่งดีๆ ในสิ่งที่เราทำเสมอไม่ว่านะคะเหตุการณ์นั้นนะคะจะดีหรือร้ายนะคะคนเรานะคะทุกคน จะเป็นเหมือนกันหมดเลย คือมัน หงุดหงิดหัวเสียมาก่อนแหละรู้สึกท้อไปไม่ได้ไปต่อไม่ไหวอันเนี้ยแต่ถ้าเราตัดลบให้ไวเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเป็นพลังงานบวกอ๋อที่เราต้องเจอแบบนี้แสดงว่านะคะจักรวาลต้องการให้เราคัดคนออกไปจากชีวิต เราอยู่กับใครแล้วเราไม่มีความสุขอยู่กับใครแล้วอึดอัด มันไม่เป็นทางเดียวกันหรือไม่เรารู้สึกว่า หมดพลังอะ เหมือนเราสอนใครสักคนหนึ่งแล้วเราสอนเขาแล้วเหมือนเป่าปี่ใส่หูควายอ่ะไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรเงี้ยอย่าเว้าอย่าสอน ปล่อย ชีวิตใครชีวิตมันเดี๋ยวเขารับผิดชอบชีวิตเขาเองเราก็รับผิดชอบชีวิตของเรา 100% อยากเป็นคนขายอยากเป็นนักขายอยากขายออนไลน์อยากขายเก่งทำไปค่ะโพสให้มันเยอะๆโพสให้เขาเห็นโพสทุกวันให้เขารู้ว่าเราขายอะไรนะคะโพสให้เขารู้ว่าเราเป็นคน แบบไหน บางคนไม่ได้บอกบางคนก็ออกมาไลฟ์หรือไม่ออกมาเล่นหรือออกมาทำอะไรก็ไม่รู้ว่าโพสอะไรก็ไม่รู้สเปะสปะ เนาะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะใครมาแล้วนะคะถ้าว่างก็เข้ามาคุยกันได้ทักทายกันได้นะจ๊ะขอให้เฮงๆนะคะขอให้รวยๆมีความสุขนะคะจำไว้ว่า เอาความสุขนำนะคะมีความสุขเป็นที่ตั้งอย่าไปอิจฉาใครนะคะเวลาที่เราเห็นเขาขายดีเราจงชื่นชมยินดีนะคะแล้วบอกว่าโอ้โห เดี๋ยวฉันจะเอาแบบนี้ เราจะทำแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่า เฮ้ยขายดีจังไม่ดูแลกูไม่ช่วยซื้อกูไม่กดไลค์กูไม่เม้นให้หรอกมันขายดีไม่อยากให้มันขายได้อะไรเงี้ยใช่ไหมสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนสวัสดีนะคะใครมาแล้วว่างก็เข้ามาคุยกันได้นะใครว่างก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะเทคนิคเคล็ดลับดีๆนะคะ แค่เรานะคะรักในหน้าที่ของเราน่ะรักในสิ่งที่ทำเราจะไม่เบื่อ เหมือนบางทีออกมาไลฟ์สดมันไม่ได้มีคนดูเราทุกวันไม่เห็นเราทุกวันแต่ยอดขายมาจากไหนยอดขายเขามาดูย้อนหลังว่าเราทำอะไรเราขายอะไรจริงไหมใครที่เป็นสิวเป็นฝ้านะคะตอนนี้กำลังสั่งสต็อกมาอยู่นะคะเพราะว่าสินค้ายังมาไม่ถึงสินค้าส่งผิดนะคะไปที่อยู่เดิมก็เลยชักช้านิดนึงนะคะเพราะว่าย้ายที่อยู่ใหม่แล้วนะคะก็จะรอสินค้ามามีลูกค้านะคะสั่งเยอะแต่สินค้ามันไม่ได้อยู่กับเราส่วนมากนะคะลูกค้าเขาอยากนัดรับคือหลายๆคนใจร้อนเนาะอยู่ละแวกใกล้ๆเขาอยากจะไปเอาเลยแล้วเขาอยากใช้เลยอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่า ต้องเอามาใกล้ตัวเราแต่ถ้าหลายๆคนที่ไม่มีปัญหาเราก็จะให้แม่ทีมนะคะให้แม่ทีมหรือให้เพื่อนที่เขามีสินค้านั้นส่งให้นะคะ เราทำออนไลน์เราต้องช่วยเหลือกันสนับสนุนกันเกื้อกูลกันทำงานเป็นทีมนะคะสำเร็จไวนะคะไปคนเดียวมันไม่เท่สำเร็จคนเดียวมันสำเร็จได้น้อย นะคะสำเร็จน้อยแต่ถ้าเราทำเยอะๆมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนและยอดมันจะเยอะถ้าเราสามัคคีเราไม่อิจฉากันเราแบ่งปันซึ่งกันและกัน คุณจะขายดีหลายๆคนจะอิจฉา แต่ไม่รู้ตัว ให้ไปทบทวนให้ไปสังเกตตัวเองนะว่าทำไมถึงไม่สำเร็จสักที1นะคะคุณคบคนผิด2คุณยังมีข้ออ้าง3คุณยังอิจฉาคนอื่นหรือไม่คุณไม่มีความสุขใดๆเลยทำไปเพื่อแบบว่า ไม่สนไม่แคร์ลูกอะไรเงี้ยคือทำไปเพื่อประชดชีวิตตัวเองแบบนั้นแหละมันก็ไม่สำเร็จค่ะ ให้อยู่กับตัวเองเยอะๆแล้วคุณจะรู้ทุกคำ อะไรนะทุกคำถามมีคำตอบเสมอด้วยตัวเรานะคะวันนี้ไปแค่นี้นะคะ <laughs> ไปแล้วนะบ๊ายบายใครสนใจสินค้าอะไรอยากเป็นตัวแทนนะคะไม่มีสต็อกไม่มีทุนไม่มีเงินอยากขายอยากมีรายได้อยากเอาไปโพสต์ขายทักมาได้นะจ๊ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจะไป TikTok ต่อแล้วนะจ๊ะ